นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเมเฮกเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นอะไร ของพวกเนี้ย พวกเราทำมันเอง จะได้เอาไปขายต่อเป็นขยะได้
ทำไมคนเราจะต้องพังข้าวของเพื่อเอาไปขายด้วย
ชรยา มันไม่มีอะไรหรอก ทำไมเหรอ ทำไมนายดูกังวลจังเลย ทำไมนายถึงมาที่นี่ ทำไม นายคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ฉันแค่รู้สึกว่าเธอกำลังต้องการให้ฉันช่วยเธอน่ะ ฉันฝันร้ายอีกแล้ว ฉันก็เลยคิดว่าฉันควรมาที่นี่น่ะ มาเพื่อช่วยเธอ
หมอนี่เจ้าเล่ห์จริงๆ มาหลอกฉัน แถมยังแสดงเก่งมากด้วย ชรยา นายน่ะเป็นคนดี เพราะว่านายห่วงฉันมากจริงๆ นายก็เลยอาจจะอย่างรู้ได้ก็ได้ พ่อฉันทำ พ่อฉันมาที่นี่ นายเคยเจอเขาแล้วนี่
มันอยู่ไหน บอกมา
เธอวิ่งไปทางนั้นน่ะ
จำเขาไม่ได้เหรอ นายรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ฉันรู้จักเขา ฉันเคยเจอเขา เมเฮก เธอโอเคไหม
โอเค แค่เหนื่อยอะ
ฟังนะ ถ้าเธอต้องการอะไรแล้วก็ บอกกับฉันได้เลยนะ
อืม
โอเค
บาย
บาย